มาถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วมีการไปช่วยเหลือเนี่ย มันก็เกิดการร่ำรวยขึ้นมา มันเกิดการร่ำรวยขึ้นมาโดยการที่มันร่วมมือกับทางฝั่งของคนไทย ทางฝั่งของกลุ่มคนไทยเนี่ยมันก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับพี่พี่น้องครับที่ไปหากินร่วมกับไอ้เตียงทอง ตอนนี้มันอยู่ในสายตาตำรวจหมดนะครับ และตำรวจที่ทำเรื่องของไอ้เตียงทองตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำเฉพาะตำรวจไทยนะครับ มันได้ร่วมมือกับทางตำรวจลาวด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของไอ้เตียงทองการอะไรต่างๆของไอ้เตียงทองมันอยู่ในสายตาเขาหมด อย่าคิดว่าจะไปหลอกลวงสายตาเขาได้ แล้วกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้แหละครับพี่พี่น้องครับที่เข้าไปร่วมมือกับไอ้เตียงทองเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับการทำแชร์ลูกโซ่ แล้วเรื่องสินค้าต่างๆ ที่ไอ้เตียงทองได้นำไปแจกนำไปให้กับคน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่อง บ่าวบอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็ เห็น ยูทูบเบอร์ไทย อีกท่านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขออนุญาตยูทูบเบอร์ไทยที่ว่าเพิ่นมาเว้าเรื่องยูทูบเบอร์ลาว คือ บ่าวเตียงทองพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาอนุญาตคลิปของเพิ่นเนาะมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ดราม่าบ่หยุดเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะดราม่าตลอดเลยเนาะ จังไดก็สิ ขออนุญาตคลิป ขุน ไปทางแหละ สื่อ อันนั้นของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ขุนกระเพาะนั่นแหละเนาะขออนุญาต เจ้าของคลิปเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะเจ้าของคลิปที่เอามาเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าว บอย Channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยนี่ก็ ช่องนี้ก็ยังบ่ได้ผ่านอย่างดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะคนติดตามหลายแต่ว่าคนติดตามน่ะมีอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าชั่วโมงมันยังบ่ผ่านพี่น้องเนาะเพราะว่า โดนลบคลิปไปนะพี่น้องเนาะก็ ยังบ่ได้ผ่านชั่วโมงฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะอ่าก็สิขออนุญาตเจ้าของคลิปเด้อเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอีก สักเล็กจักน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องของ คุณกระเพาะเพิ่นพูดเรื่องยูทูบเบอร์ลาว แล้วก็เรื่องตำรวจสิมาจับบ่าวเตียงหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะที่เพิ่นเว้าเพิ่นคุย
รับเนี่ยปรากฏว่า มันมีกระแสตอบรับมาทั้งทางฝั่งของ เอฟ ซี ของเตียงทอง และก็มีกระแสตอบรับทั้งทางฝั่งของคนไทยที่ เขาพยายามที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ที่เขาพยายามที่จะออกมาเปิดเผยความจริง แล้วในคลิปที่ผมพูดนั่นนะครับพี่ๆน้องครับ มันก็เลยเกิดการ ขึ้นมาโต้กันเกิดขึ้นในระหว่างคนเห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยบางคนก็ออกมาบอกว่าที่ขุนกะเพราออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่ว่าขุนกะเพราไปอิจฉาเขาหรือเปล่าขุนกะเพราเห็นเขามีเงินมีทองรวยอย่างนี้แล้วอิจฉาเขาหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ บางคนก็ออกมา พูดในทำนองที่ว่าเดี๋ยวก็จะโดนฟ้องร้องอย่างนั้นฟ้องร้องอย่างนี้ ก็อยากจะให้มาฟ้องกับพูดง่ายๆก็ผมก็อยากจะให้ไอ้เตียงทองเนี่ยมาฟ้องขุนกะเพรานะครับเพราะว่าขุนกะเพราจะได้เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยที่บางคนยังหลงไปเชื่อตามไอ้เตียงทองที่มันได้สร้างภาพของมันขึ้นมาเนี่ยสร้างภาพขึ้นมาหลอกลวงตาประชาชนคนไทยที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่านเนี่ย แล้วก็ได้เอาเงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยไปให้กับไอ้เตียงทองเนี่ย แล้วไอ้เตียงทองก็ร่ำรวยขึ้นมา วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องนี้ต่อครับมาแฉเรื่องนี้ต่อเพื่อที่จะให้คนไทยได้รู้คนไทยได้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าผมพูดไปแล้วเนี่ยพี่ๆน้องๆจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามนะครับผมถือว่าผมได้พูดไปแล้ว แต่ถามว่าผมไปอิจฉาไอ้เตียงทองไหมผมไม่เคยอิจฉาไอ้เตียงทองครับและการส่วนตัวเนี่ยเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยที่จะรู้จักไอ้เตียงทอง ถึงแม้ว่าไอ้เตียงทองเนี่ยจะร่ำรวยมหาศาลยังไงขุนกะเพราก็ไม่อิจฉาแต่ที่ขุนกะเพราออกมาพูดนี่ก็เพราะว่าคนไทยโดนไอ้เตียงทองกับกลุ่มก้อนของไอ้เตียงทองเนี่ยมันหลอก แล้วคนไทยสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลจากการที่ตัวเองเนี่ยมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลถามว่ามันดีไหม มันดีครับพี่พี่น้องครับผมอนุโมทนาสาธุการทำบุญให้ทานมันเป็นเรื่องดี แต่การทำบุญให้ทานเนี่ยเราต้องทำบุญให้ทานด้วยความฉลาดนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นแค่ฉากหน้าที่เขาเอามาอ้างเอามาโพสต์เอามาทำให้ดูเนี่ยก็จะคิดว่าเออฉากหน้าที่เขาทำมันเป็นแบบนี้จริงๆเขาทำจริงเขาทำอย่างนั้นจริงๆแต่ฉากหลังล่ะครับพี่พี่น้องครับฉากหลังที่เราไม่รู้ฉากหลังที่เราไม่เห็นเนี่ยมันคืออะไร วันนี้ผมก็จะมาเปิดให้ฟังเปิดให้รู้นะครับว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงคนที่เข้ามารับฟังคุณตะเภาแล้วเนี่ยคุณจะมาด่ามาว่าอะไรคุณตะเภาก็สุดแล้วแต่ท่านผมไม่ว่า นะครับผมไม่ว่าผมถือว่าได้นำเรื่องนี้มาพูดแล้วนะครับเพื่อที่จะให้คนไทยได้ตื่นนะครับ การดำเนินงานของไอ้เตียงทองเนี่ยผมก็บอกแล้วนะครับว่ามันมาในรูปแบบของเนนคำ ก็เหมือนอย่างที่คนไทยหลงไหลไอ้เนนคำในอดีตนั่นแหละครับพี่พี่น้องครับหลงไหลแบบชนิดว่าคนไทยนี่แห่แหนเอาเงินเอาอะไรไปบริจาคให้เนนคำไอ้เนนคำก็มันก็ขี่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่นน่ะพากันไปเที่ยวใช้กระเป๋าหลุยนะครับ และเนนคำก็ร่ำรวยขึ้นมาแบบโอ้โหแบบมากมายมหาศาลเพราะการที่ว่ามันอาศัยความใจบุญสุนทานของคนไทยหลอกเอาเงินคนไทยไปผลสุดท้ายเป็นไงครับภาพที่สวยหรู ภาพที่มันสร้างตัวตนที่ดีงามขึ้นมา ผลสุดท้ายทุกวันนี้ก็อยู่ในฮ่องกงครับ โดนศาลสั่งจำคุกหนึ่งร้อยกว่าปี นี่คือมันมาในรูปแบบของไอ้เนนคำ ไอ้เตียงทองนี่ก็เหมือนกันแหละครับพี่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ที่อยู่ในฝั่งของไอ้เตียงทอง เอฟ ซี ที่อยู่ในฝั่งของคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับเมื่อรับฟังแล้วนะครับก็ขอให้พิจารณา อย่าเพิ่งมาตัดสินใจเอ็นเอียงเข้าข้างใดเข้าข้างหนึ่งนะครับเมื่อผมออกมาพูดแล้วขอให้พิจารณาดูให้ดีว่าสิ่งที่ผมขุนกะเพราได้นำมาพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่ และผมก็ขอบอกอีกอย่างนึงนะครับว่าถ้ามันไม่มีข้อมูลหลักฐานแบบชัดเจนเนี่ย ผมขุนกะเพราจะไม่นำมาพูดเด็ดขาดนะครับเพราะเรื่องการทำบุญสุนทานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนอื่นเขาจะทำบุญยังไงก็ได้ มันไม่ผิดมันเป็นเรื่องของคนอื่นเขา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันผิดก็คือไอ้เตียงทองเนี่ยทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎหมายในด้านของการเลื่อนลายเงินในด้านของการรับบริจาค เพราะมันไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับการที่จะมาขอรับบริจาคเนี่ยมันต้องมีการมาขออนุญาต ให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วการที่จะรับบริจาคมันต้องมีกลุ่มมีมูลนิธิมีสมาคมมีอะไรก็ว่ากันไปครับ ไม่ใช่ว่าเปิดรับบริจาคโดยการที่ให้โอนเข้ามาในบัญชีของตัวเอง แล้วทุกวันนี้ครับพี่พี่น้องครับสิ่งต่างๆที่ไอ้เตียงทองทำอยู่ตอนนี้ใช่ว่าฝ่ายที่เขารักษากฎหมายบ้านเมืองของไทยเขาจะไม่ได้เฝ้าจับตามองดูนะครับ ตอนนี้นะครับพี่พี่น้องครับไอ้เรื่องราวต่างๆที่ไอ้เตียงทองทำนะครับเบื้องหลังเบื้องหน้าต่างๆที่ไอ้เตียงทองทำเขามีข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วเขามีการทำสำเนาเพื่อที่จะดำเนินการในขั้นของการออกหมายจับต่อไปนะครับคาดว่าน่าจะไม่เกินเดือนมีนานี้ ไอ้เตียงทองโดนแน่ครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ที่อยู่ในฝั่งของไอ้เตียงทองก็ขอให้นิ่งๆไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดตัวแรง อย่าเพิ่งเปิดตัวแรงนะครับเดี๋ยวพอหมายจับออกมาเนี่ยไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์เปิดตัวแรงเนี่ยมันจะเสียหมาเอาครับพี่ๆน้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องที่บอกว่าขุนกะเพราเนี่ยจะกลัวโดนฟ้องไหม ก็มาฟ้องเลยครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มาฟ้องเลยพอฟ้องเสร็จเนี่ยผมก็จะได้ขุดให้ไอ้พวกนี้มันสิ้นซากไปนะครับไม่ต้องให้มันมาหลอกลวงคนไทยไม่ต้องให้คนไทยเนี่ยโง่ต่อไป วันนี้ก็จะมาขอแฉอีกแล้วครับเรื่องของไอ้เตียงทองเนี่ย ไอ้เตียงทองเนี่ย หลังจากที่มันได้มาทำธุรกิจของมันในด้านของการไปสร้างภาพเอาคนยากคนจนมาถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วมีการไปช่วยเหลือเนี่ย มันก็เกิดการร่ำรวยขึ้นมา มันเกิดการร่ำรวยขึ้นมาโดยการที่มันร่วมมือกับทางฝั่งของคนไทย ทางฝั่งของกลุ่มคนไทยเนี่ยมันก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับพี่พี่น้องครับที่ไปหากินร่วมกับไอ้เตียงทองตอนนี้มันอยู่ในสายตาตำรวจหมดนะครับและตำรวจที่ทำเรื่องของไอ้เตียงทองตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำเฉพาะตำรวจไทยนะครับมันได้ร่วมมือกับทางตำรวจลาวด้วยนะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของไอ้เตียงทองการอะไรต่างๆของไอ้เตียงทองมันอยู่ในสายตาเขาหมดอย่าคิดว่าจะไปหลอกลวงสายตาเขาได้ แล้วกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้แหละครับพี่พี่น้องครับที่เข้าไปร่วมมือกับไอ้เตียงทองเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับการทำแชร์ลูกโซ่ แล้วเรื่องสินค้าต่างๆที่ไอ้เตียงทองได้นำไปแจกนำไปให้กับคนยากคนจนในถิ่นของประเทศลาวเนี่ย มันได้มาจากกลุ่มคนไทยที่สนับสนุน โดยการร่วมมือกันอย่างเช่นปลากระป๋องยี่ห้อไอ้เตียงทองเนี่ย ปลากระป๋องยี่ห้อไอ้เตียงทองเนี่ยครับพี่พี่น้องครับ กลุ่มคนไทยเป็นคนทำให้ซึ่งแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ทำเนี่ย มีงบในการทำเนี่ยถึง สามแสน บาทต่อครั้ง แต่ละกล่องแต่ละกล่องของปลากระป๋องเนี่ย มันจะตกอยู่ที่กล่องละ หนึ่งพันหกร้อย บาท เยอะไหมครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทปลากระป๋องผมก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันแพ็คหนึ่งเนี่ยมันมันกี่บาทนะแต่แพ็คที่ทางกลุ่มของคนไทยที่ร่วมมือกับไอ้เตียงทองทำเนี่ยตกแพ็คละ หนึ่งพันหกร้อย บาทล็อตละ สามแสน บาท แล้วออกประจำนะออกประจำมันก็เลยทำให้ไอ้เตียงทองมีสินค้าที่จะไปบริจาคให้กับชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านยากจนในฝั่งของประเทศลาว ถามว่ามันไปบริจาคจริงไหมมันไปบริจาคจริงครับแต่มันบริจาคเล็กๆน้อยๆมันไปบริจาคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วผมก็ได้บอกไว้นะครับว่าไอ้เตียงทองเนี่ยมันได้สร้างคลังโกดังขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บสินค้า สินค้าที่มันจะไปบริจาคให้กับชาวบ้านนั่นแหละครับ แล้วพอเวลาที่มันจะเอาสินค้าไปบริจาคชาวบ้านมันก็เอาเงินที่ ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองคนทางฝั่งยุโรปเองที่บริจาคมาให้มันน่ะ มันก็จะเอาเงินบริจาคไปซื้อสินค้าของมันเองไปแจกให้กับชาวบ้าน แล้วเงินที่ได้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลที่มันได้มาล่ะครับพี่พี่น้องครับมันไปบริหารจัดการยังไง เงินที่มันได้มานอกเหนือจากการที่เอาไปแจกให้ชาวบ้านเอาไปซื้อของให้ชาวบ้านจากคลังโกดังของตัวเองนั่นน่ะ มันเอาไปแจกแค่นิดเดียวมันไปซื้อแค่นิดเดียวนะครับ เพราะเงินที่มันได้รับบริจาคมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย มันได้รับบริจาคมาเงินหมุนเวียนนะครับเงินหมุนเวียนเนี่ย เป็นล้านล้านบาทนะครับพี่พี่น้องครับครับบางบัญชีนี่สิบล้านกว่าบาทนะครับตามที่ทางตำรวจทางฝั่งไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาได้เข้าไปตรวจสอบบัญชีของไอ้เตียงทองซึ่งพบว่าตอนนี้พบอยู่สี่บัญชีสี่บัญชีที่อาศัยธนาคารในประเทศไทยธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ มาเปิดบัญชีไว้ แล้วบัญชีบางบัญชีเนี่ยที่ตำรวจเขาตรวจเจอตอนนี้เนี่ย บางบัญชีมีเงินหมุนเวียนในบัญชีของไอ้เตียงทองเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนสิบล้านกว่าบาท พี่น้องคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ สิบล้านกว่าบาทนะครับบัญชีที่มันเปิดเพื่อที่จะรับบริจาคแล้วเงินหมุนเวียนสิบล้านกว่าบาท สิบล้านกว่าบาทไม่พอนะแล้วอีก สามสี่ บัญชีนะครับพี่น้องครับเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้จากการที่ทางเจ้าที่ตำรวจที่เขาไปตรวจสอบบัญชีเนี่ยเขายังตรวจสอบไม่หมดนะครับคาดว่าการหมุนเวียน ในบัญชีของไอ้เตียงทองเนี่ยน่าจะเป็นหลายร้อยล้านบาทต่อเดือนแล้วเงินที่มันได้มามันจะเอาไปทำอะไรมันก็เอาไปเล่นเล่แปรธาตุครับมันก็เงินไปซื้อวัวบ้างซื้อที่บ้างซื้อบ้านบ้างนะครับ ในชื่อของลูกของหลานของเมียตัวเอง นี่คือสิ่งที่มันเอาไปเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็เอาไปซื้อรถขับแล้วเงินอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่าช้ำใจมากที่สุดแล้วมันก็ได้เอาเงินจำนวนนี้นะครับไปสร้างภาพให้กับตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีใจบุญสุนทานเนี่ยครับไปไหนทุกวันนี้มีคนกราบคนไหว้ครับพี่พี่น้องครับเหมือนว่าตัวเองเป็นใจบุญสุนทาน สิ่งที่มันน่าช้ำใจมากที่สุดก็คือไอ้เตียงทองเนี่ยมันก็ไปเอาคนยากคนจนที่เงอะเงอะงะงะแบบที่ที่ว่าไม่มีปากไม่มีเสียงเนี่ยไปซื้อบ้านซื้อที่ให้กับคนจนพวกนี้ ไปซื้อบ้านซื้อที่เสร็จนะครับสร้างบ้านเสร็จอย่างนี้นะครับมันก็ไม่โอนเป็นชื่อของคนจนคนนี้คนจนหลายคนด้วยนะครับที่มันทำแบบนี้ มันไปซื้อบ้านซื้อที่เขาเสร็จมันไม่โอนชื่อไปให้กับคนที่มันอ้างว่ามันไปสร้างให้เขา แต่บ้านหลังนี้มันก็ยังใช้ชื่อของมันอยู่มันไม่โอน ที่ของมันที่ซื้อให้ชาวบ้านมันก็ไม่โอนเป็นชื่อของชาวบ้าน ที่เป็นคนยากคนจน นี่คือสิ่งที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาแบบนี้ครับพี่ๆน้องครับพี่ๆน้องฟังผมแล้วจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามนะแต่ผมถือว่าผมได้นำความจริงมาพูดให้ฟังพี่ๆน้องจะคิดว่าขุนกะเพราอิจฉาไอเตียงทองก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนไทยที่ยังฉลาดคนไทยที่ยังตาสว่างนี่มันมีอีกเยอะแยะมากมายครับก็ขอให้ช่วยกันแชร์เรื่องที่คุณกะเพราได้พูดออกไปเนี่ย ให้กับพี่ๆน้องได้รับทราบกันต่อไปนะครับว่าการกระทำของไอ้เตียงทองเนี่ยมันเป็นยังไง มันโกหกหลอกลวงชาวบ้านประชาชนยังไงมันได้เงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยมาเข้าบัญชีตัวเองแล้วเนี่ยมันเอาเงินนี้ไปซื้อที่ซื้อบ้านสร้างบ้านสร้างเรือนให้กับประชาชนคนที่มันไปหมายตาไว้แล้วว่าเป็นคนที่เงอะเงอะงะงะเป็นคนที่ไม่มีความรู้เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะมาต่อสู้กับไอ้เตียงทองได้ มันไปซื้อให้เขาซื้อเสร็จแทนที่จะมันจะโอนเป็นชื่อของชาวบ้านที่มันอ้างว่ามันไปช่วยมันกลับไม่โอนเป็นชื่อชาวบ้านเขามันกลับเก็บไว้เป็นที่ของตัวเองผลสุดท้ายที่ที่มันซื้อมาก็เป็นของมันเหมือนเดิม นี่คือเรื่องจริงครับพี่พี่น้องครับใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม วันนี้ผมก็อยากจะนำเรื่องราวแบบนี้ครับมาพูด มาแชร์มากระชากหน้ากากของนักบุญทุนชาวบ้านที่อยู่ในฝั่งของสปปลาวเนี่ยที่มาหลอกลวงเอาเงินคนไทยเนี่ยมากมายมหาศาลเนี่ย มันมีแผนการมันมีการทำยังไงแล้วตอนนี้ผลกรรมที่มันทำไว้เนี่ยมันกำลังจะได้รับผลกรรม บางคนก็อยากจะให้เตียงทองนี่ออกมาพูดออกมาแชร์นะครับว่ามันเป็นยังไงครับออกมาเลยครับออกมาพูดออกมาเคลียร์ให้มันชัดครับแต่ที่แน่ๆคือเตรียมรอรับผลกระทำของตัวเองได้เลย อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณกะเพราพูดเนี่ยพูดเอามันพูดเอาเพราะความอิจฉานะคุณกะเพราไม่ได้อิจฉาไอ้เตียงทองเพราะคุณกะเพราไม่รู้จักไอ้เตียงทองไม่เคยที่จะรู้จัก แต่ที่คุณกะเพราได้นำมาพูดเพื่อที่จะให้คนไทยตาสว่างอย่างโง่ให้เขาหลอกเพราะตอนนี้มันก็ยังมีคนไทยที่เป็น เอฟ ซี สายบุญพวกนี้มาตอบคอมเมนต์มาโต้คอมเมนต์กับคุณกะเพราอยู่ตลอดเวลาครับและผมก็เชื่อนะว่าคลิปนี้เนี่ยที่คุณกะเพรานำมาพูดนำมาแชร์เนี่ยมันก็จะมีกลุ่ม เอฟ ซี ของเตียงทองมันมาโอ้มันมาถล่มคุณกะเพราเหมือนเดิมครับแต่อย่าเพิ่งเปิดตัวแรงนะครับอย่าเพิ่งเปิดตัวแรงเพราะผลกรรมที่เตียงทองกำลังทำไว้ตอนนี้มันเริ่มในการที่จะดำเนินการของผลกรรมมันไว้เรียบร้อยแล้ว รอรับผลกรรมอย่างเดียวครับ รอรับผลกรรมอย่างเดียว พูดเรื่องของไอ้เตียงทองนี่มันยังไม่จบเดี๋ยวผมจะมาต่ออีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันใหม่จะแฉเรื่องของไอ้เตียงทอง
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละยูทูบเบอร์ไทยพูดถึงยูทูบเบอร์ลาว แบบว่า เสียหายหายเลยแหละพี่น้องเนาะ ก็หรือว่าอย่างไรก็ ไป รับฟังรับชมในคลิปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทาง บ่าวบอยก็ ขออนุญาตเจ้าของคลิป ขุนกะเพราเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เบิ่งอีกเนาะ reaction ให้ใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ reaction ให้ดูอีกทีหนึงเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะหรือว่าคุณกะเพราก็แล้วกันพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิป นี้ก็สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคน เอฟ ซี บ่าวบอย Channel เนาะคนเก่าคนเดิม